รอบนี้นะครับคือการเลือกตั้งที่จะเปลี่ยนผ่านไปสู่ประชาธิปไตยนะครับก็แปลว่าต่อไประบบการเมืองนะครับจะเป็นระบบที่น่าจะตอบสนองความต้องการของคนในด้านเศรษฐกิจในด้านสังคมในด้านต่างๆมากมายนะครับเราก็จึงเห็นนโยบายพรรคการเมืองนะครับที่พยายาม เรียกร้องความสนใจนะครับจากผู้ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งนะครับให้เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องนะครับกับเรื่องของการมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของสวัสดิการเรื่องของการพักหนี้เรื่องของการ ได้สิทธิประโยชน์นะครับของเด็กเล็กของผู้สูงอายุของคุณแม่ตั้งครรภ์อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นการที่หาเสียงมานะครับแล้วก็อยากให้ประชาชนได้สวัสดิการที่ดีส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องที่จำเป็นนะครับเพราะว่าคนไทยมีระบบสวัสดิการที่ยังไม่ครอบคลุมเพียงพอแต่ประเด็นที่สำคัญก็คือว่า ปัจจุบันนะครับ ประเทศไทยมีงบประมาณนะครับที่จะเหลือสำหรับทำสวัสดิการต่างๆตามที่พรรคการเมืองหาเสียงกันจะไม่มากนะครับปีหนึ่งสักประมาณ 800,000 ล้านบาทเพราะฉะนั้นเมื่อหาเสียงกันมาแล้วใช้ เงินใช้ทองนะครับที่จะต้องทำนโยบายต่างๆที่หาเสียงกันมามากมายโจทย์ที่รัฐบาลใหม่และพรรคการเมืองจะต้องคิดนะครับก็คือจะหาเงินจากที่ไหนมาทำปีนี้ก็คงเป็นปีที่ในมุมหนึ่งนะครับก็จะมีเงินกระตุ้นเศรษฐกิจจากการเลือกตั้งจากการลงพื้นที่ของพรรคการเมืองต่างๆนะครับแล้วคงมีความคึกคักกันพอสมควรแต่ในเวลาเดียวกันสิ่งหนึ่งที่เป็นห่วงก็คือ การที่จะได้รัฐบาลใหม่อาจจะต้องใช้เวลามากพอสมควรนะครับแล้วถ้าเกิดทอดระยะเวลาไปหลายเดือนนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือกลไกภาครัฐซึ่งจำเป็นต่อการขับเคลื่อนหลายเรื่องก็อาจจะไม่ได้ทำงานเต็มที่โครงการต่างๆก็จะถูกแช่ไปส่วนนี้ก็จะเป็นผลที่ทำให้เศรษฐกิจขยับขับเคลื่อนได้ช้าลงเติบโตได้ช้าลงเพราะฉะนั้นก็หวังว่าจะได้รัฐบาลใหม่ในเวลาที่ไม่นานเกินไปนะครับค่าแรงขั้นต่ำนะครับเป็นสิ่งที่เป็นโจทย์มาตลอดนะครับเนื่องจากเมืองไทยนั้นสหภาพแรงงานนะครับเป็นองค์กรที่ยังไม่มีการรวมตัวกันอย่างเข้มแข็งเพราะฉะนั้นคนงานก็จะมีอำนาจต่อรองนะครับกับภาครัฐค่อนข้างน้อยมีอำนาจต่อรองกับนายจ้างค่อนข้างน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าค่าจ้างขั้นต่ำจะถูก แช่แข็งนะครับหรือถูกขึ้นมา แต่ขึ้นมาในระดับที่น้อยมากต่ำกว่า ค่าเงินเฟ้อต่ำกว่าอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจแล้วมันก็จะมากระโดดในปีที่มีการเลือกตั้ง ผ่านไปนะครับเพราะว่าพรรคการเมืองก็จะมาหาเสียงให้มีการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเพราะคนทำงานเป็นฐานเสียงกลุ่มใหญ่หลังจากนั้นก็แช่ต่อไปอีก5ปี6ปีแล้วค่อยมากระโดดครั้งใหญ่นะครับปรากฏการณ์แบบนี้ก็ทำให้เกิดความไม่แน่นอนในการวางแผนชีวิตนะครับสำหรับตัวแรงงานเองนะครับว่าจะเลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวได้อย่างไรในเวลาเดียวกันธุรกิจที่ต้องใช้แรงงานนะครับ ก็จะคาดหมายเรื่องค่าจ้างแรงงานไม่ได้สิ่งที่ผมอยากเห็นนะครับและผมคิดว่าจะดีต่อทั้งนายจ้างกับลูกจ้างก็คือการที่ประเทศไทยน่าจะมีระบบการกำหนดค่าจ้างขั้นต่ำ ที่มีสูตรชัดเจน สูตรที่ว่าก็คือเอาเป็นผลบวกเลยนะครับระหว่าง ผลิตภาพแรงงานที่เพิ่มขึ้น เพราะเป็นส่วนที่แรงงานควรได้ไป กับอีกส่วนหนึ่งก็คือเงินเฟ้อคือราคาสินค้าที่แพงขึ้นนะครับ ถ้าเอาสองส่วนนี้มาบวกกันชัดเจน แล้วมีสูตรในการปรับทุกปีทุกปี ค่าจ้างขั้นต่ำก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับ จะไม่ใช่เพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดด แล้วก็หยุดนิ่งเป็นเวลานานอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนะครับ โจทย์ใหญ่เลยนะครับว่าประเทศไทยจะหาเครื่องจักรอะไรที่ทำให้เศรษฐกิจไทยเติบโตได้นะครับ แล้วไปได้ในระยะยาว เราจะเห็นการฟื้นตัวเศรษฐกิจปีนี้นะครับ เนื่องจากการท่องเที่ยวกลับมา การท่องเที่ยวก็เคยเป็นเครื่องจักรในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ปีนี้เครื่องจักรตัวนี้ก็คงขับเคลื่อนได้ดีขึ้น แต่ถ้าประเทศไทยจะขับเคลื่อนได้ในระยะเวลา ยาวๆนะครับ อย่างต่อเนื่อง growth engine หรือว่ากลจักรขับเคลื่อนเศรษฐกิจก็คือการสร้างของใหม่ การสร้างนวัตกรรม ซึ่งพวกนี้ต้องมีการลงทุนทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชนนะครับ และส่วนนี้เป็นส่วนที่ประเทศไทยลงทุนน้อยเกินไปครับ